สวัสดีครับพี่น้อง มากินตำบักเคงเนาะครับ นี่ครับ บักเคง ถ้าบ่เคยกินก็ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง มา รสชาติเป็นแนวไหนพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ ใส่มือนะครับ ใส่กับข้าวเหนียว อาหารโบราณพี่น้อง เป็นอย่างครับ ตอนยังครับมา ของโบราณ ครับ หนาวพี่น้อง จากมาเนี่ยเนาะ ใหญ่พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือนะครับเนาะ มันเดือดแล้วครับพี่น้อง ให้กินยาก โอ้ ก็มีเดี๋ยวผม ก็ยังเนาะ เป็นอย่างฮ้อน ต้องไปเหมือนกัน ครับ ละคือ ทุกแรกหอม คุ้มสูงไปหน่อยนะครับเนี่ย ให้มะขามเนาะ ต้องตำ ตำกล้วยนะครับเนาะ ทำแบบเดียวกันนะครับ ตำกล้วย ตำแซ่บ ตำกล้วย ครับ คักหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามนะครับเด้อ ไปหากินลองเบิ่ง ตำบักเคงพี่น้อง เห็นแล้วครับเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ